นะฮะไปต่อกันที่งานที่เมื่อวานนี้เขาโทรศัพท์เข้ามาแล้วเราก็เลยจับคุยซะเลยในสายนะฮะ
บอกบุญอืม ใช่ ครับ
งานบุญของพี่ก้องปิยะนะครับก็เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาแวะมาชวนไปทำบุญนะครับกับกิจกรรมการกุศลมหาทานทอดผ้าป่าสามัคคี 30 ปีวัดพระบาทน้ำพุนะครับเพื่อระดมทุนสร้างนะครับโรงเรียน
น้ำพุ นาทศาสตร์
นาถศาสตร์นะครับภายใต้โครงการ Thailand Ways นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลักดันให้เยาวชนเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาแล้วก็พัฒนาศักยภาพต่อเนื่อง
ครับ
พร้อมที่จะเติบโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพโดยกิจกรรมงานมหาทานทอดผ้าป่าสามัคคี
นะครับ
30 ปีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับตั้งแต่ตอน
ครับ
9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มครึ่งเลยนะ
ครับ
ที่สนามสุพัชลาไสยโดยได้รับพระเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับพระราชวิสุทธิประชานาถหรือว่าหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นประธานในพิธีนะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็ภายในงานเนี่ยจะมีการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนด้วยนะก็คือจากทีมใจฟ้าอะคาเดมี่ชิงถ้วย
อืม
Thailand's Way นี่แหละ
ครับ
แล้วก็แข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษทีมชาติอาวุโสพบกับทีมดาราด้วยนะครับแล้วก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยทั้งพี่บุรินทร์พี่เบญชราทิต
ครับ พี่บุรินทร์ พี่พีทพลอืม
พีทพลนะครับแล้วก็ต้นธนสิทธิ์วงมีนวง
อ
เออร์โดโอเลโคดนะครับ
โอเวอร์โค้ด
VTO และอีกมากมายเลยแล้วก็ดาราไปร่วมกันเพียบเลยมีซุ้มเกมการกุศลด้วยมีบูธจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับก็
อืม เรียกว่าเต็มอิ่ม
ทอดผ้าป่ากันเต็มที่เลยอย่างที่พี่ก้องบอกไปเมื่อวานนี้ดาราเพียบแน่นอนเมื่อวันก่อนเขาก็มาพร้อมกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณนี่แหละที่เป็นแบบเจ้าภาพในการจัดงานนี้ด้วยนะครับไปฟังเสียงกันสักหน่อย
อืม ครับ สื่อวิญญาณ พ่องานพ่องาน นึกอยู่ในหัว
เป็นการมอบความสุขครับในฐานะที่เป็น 30 ปีวัดพระบาทน้ำพุด้วยก็หลวงพ่อก็อยากให้ทุกคนมาร่วมมีความสุขด้วยกัน นอกจาก 30 ปีเนี่ยมันยังใกล้วันที่เป็นมุทิตาจิตของหลวงพ่ออลงกตคือวันที่ 9 ธันวาด้วยก็ไปร่วมมุทิตาจิตหลวงพ่อได้
อืม เออ ค่ะ
นะครับ
ซึ่งในงานจริงๆนะตอนช่วงเย็น5 โมงเย็นจะมีการแข่งขัน
ใช่ครับ
บอลดารากับทีมฟุตบอลชาติอดีตฟุตบอลชาติ
ครับ
นะคะก็จะแข่งขันกันแล้วก็จะมีพิธีนะแผ่เมตตา
ใช่ครับ
ร่วมกันเป็นงานพิธีเปิดซึ่งเรียกว่าจะเป็นการแผ่เมตตาที่ใหญ่ที่สุดเลย
ครับ
ของที่สนามศุภชลาศัยเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ยังมีพระอาจารย์ไปทั้งอีกทั้งสองรูปนะครับ
มีองค์ไหนบ้างคะ
นอกจากพระหลวงพ่ออลงกตแล้วเนี่ยยังมีพระอาจารย์เอกชัยศรียาโนแล้วก็มีพระอาจารย์ศักดาสุนทโรไปด้วย
นะซึ่งจริงเป็นงานการกุศลนะก็ใครที่มาร่วมก็ถืออนุโมทนาบุญด้วยกันละกัน
ด้วยครับ
นะคะที่สำคัญสุดเลยนะคะย้ำว่าฟรีค่ะเพียงแค่ว่าคุณลงทะเบียนนะคะก่อนน่าจะไปงานในลงทะเบียนในเพจของงมงายสไตล์หมอบีแต่ถ้าเกิดลงไม่ทัน
ฟรีครับ ครับ ไปทานไปลงทะเบียนหน้างานเลย
ฟรีทั้งงานนะคะบอกก่อนค่ะแล้วภายในงานเนี่ยก็มีร้านนาถะนะคะจะมีสินค้าของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยไปจำหน่ายซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยเข้าวัดพระบาทน้ำพุด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะไปเจอกันได้ 5 ธันวาคมนะครับ
ใช่แล้วครับ
งานฟรีทั้งงานนะครับที่สนามสุพัชลาไสยนะครับติดกับมาบุญครองนี่แหละ
ชลาศัย ครับ
ดาราศิลปินเยอะแยะมากมายเลยไปร่วมงานบุญกันนะฮะมีโรงทานร้านกว่า100
ฮะ
ล้านเนี่ยไปเปิดด้วยนะฮะยังไงก็ไปกันได้ตั้งแต่ช่วงสายถึง
อืม
5 ทุ่มครึ่งเลย
ครับผม